ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะ พาทุกคนนะครับมา ดูลูกเป็ดไข่สายพันธุ์กากีแคมเบลนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับก็จะเป็นเพศเมียนะครับคุณผู้ชม สำหรับการแยกเพศของเป็ดไข่เนี่ย สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับก็คืออย่างแรกเลยใช้วิธีการส่องกล้อง ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้วิธีการ ปริ้นดูเพศของเขานะครับ ลูกเป็ดก็สามารถแยกเพศได้นะครับคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นอายุ แรกเกิด ถึง3วันนะครับ แรกเกิดไม่เกิน3วันนะครับซึ่งเป็นเกณฑ์ปกติในการจัดส่งนะครับ เพราะว่าถ้าตัวใหญ่กว่านี้ เวลาการขนส่งเนี่ย มันก็จะยุ่งยากนะครับแล้วก็ลูกเป็ดเนี่ยอาจจะได้รับ ความเสียหายได้นะครับ เกณฑ์ที่จัดส่งที่เหมาะที่สุดก็คือ แรกเกิดไม่เกิน3วันนะครับ โดยที่ เวลาจะส่งนะครับเราจะใส่กล่องลักษณะแบบนี้นะครับ กล่องก็คือมีทั้งหมด4ช่องนะครับคุณผู้ชมนี่แบบนี้ ช่องละ25ตัวนะครับเขาก็ จะอยู่ในนี้ได้โดยปลอดภัยนะครับสามารถเดินทางเนี่ยได้ประมาณ1วันถึง2วันเลยนะครับ ลูกเป็ดสายพันธุ์นี้นะครับก็เหมาะกับเลี้ยงทั้งแบบไล่ทุ่งแล้วก็แบบเล้าก็ได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ อยากจะสั่งจองลูกเป็ดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็น ID Line ไว้ให้นะครับคุณผู้ชมก็ แอดไลน์แล้วก็ แจ้งฟาร์มได้เลยนะครับว่าอยู่อำเภออยู่จังหวัดไหนนะครับของเราก็มีบริการจัดส่ง ทั่วประเทศเลยนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ ลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ